นิยายเรื่อง Baby I Love You เดือนละแสน แฟนหลอกๆ ตอนที่ หกสิบเอ็ด สวัสดีค่ะคุณย่า ทิพย์ถอดแว่นมองหญิงชราที่ชะงักค้างลุกขึ้น โดยมีลูกน้องของทิพย์ประกบอยู่ด้านหลัง ออกไปซะ คุณย่าชี้นิ้วออกปากไล่ แหม เกลียดขนาดนั้นเลย ทิพย์เหยียดยิ้มมองหญิงชรา แล้วเหลียวมองไปทางไร่ตาลุกวาว เมื่อได้ยินเสียงปืนดังขึ้น เช่นเดียวกับทางด้านของไอซ์ที่ทำหน้าเหวออย่างตกใจ พี่รีบวิ่งเข้ามารายงานข่าวให้เจ้านายอย่างรวดเร็ว เหมือนกับละวิที่รีบวิ่งเข้ามาอย่างเหนื่อยหอบ นายเล็กครับ บอดี้การ์ดจับหนอนบ่อนไส้ได้ครับ พี่รายงานทำให้ไอซ์กับเพื่อนรีบวิ่งลงบันไดไปทันที ยกเว้นเฟย์ที่ถูกสั่งให้อยู่กับโซล่า ระวิวิ่งเข้ามาจับมือโซล่าอย่างร้อนรน มีอะไรคะคุณวิ โซล่ามองตาปริบๆ คุณย่าค่ะ คุณย่า คุณทิพพาคุณย่าไป Grandmother เฟย์ร้องเสียงหลง รีบวิ่งลงบันได แต่โซล่ารั้งแขนเขาไว้ เดี๋ยวฉันไปดูเองค่ะ คุณรีบไปบอกคุณไอซ์เถอะค่ะ โอเค ไอจะรีบไป เฟย์รับปาก แล้วรีบวิ่งลงบันไดไปอีกทางทันที โซล่าพยักหน้าให้ระวิ เธอลงบันได มุ่งหน้าไปที่เรือนแก้วอย่างเร่งรีบ ทิพย์เลิกคิ้วมองหญิงชราที่ยืนจ้องเขม็ง ก่อนจะตบหน้าสุรีเข้าเต็มแรง พร้อมเหยียดยิ้ม หญิงชราเซเอียงข้าง มองลูกน้องคนงานของทิพย์ที่เข้ามาจับตัวเธอออกมาจากเก้าอี้ ถึงเวลาชำระความสักทีนะนางแก่ ต่ำที่สุด สุรีจ้องหน้าทิพย์อย่างเจ็บแค้น ปากเก่งสมคำล่ำลือจริงๆ ถ้าแกไม่ไล่ฉัน แกก็ไม่เป็นอย่างนี้หรอก ทิพย์กระชากหัวของหญิงชราที่มองอาฆาต หยุดนะคุณทิพย์ โซล่าเดินเข้ามาดึงแขนทิพย์แล้วผลักเธอออกไปห่างๆ ระวิเอาไม้ฟาดใส่ลูกน้องทางฝั่งขวาของทิพย์จนมือหลุดออกจากหญิงชรา ชายอีกคนเข้ามาจับตัวระวิไว้ โซล่าพยุงหญิงชราไว้พร้อมมองหน้าทิพย์ มาก็ดี จะได้จบจบ ถ้าไม่มีแก ชีวิตฉันควรจะดีกว่านี้ ทิพย์กระชากแขนโซล่าออกจากหญิงชรา พอเถอะค่ะคุณทิพย์ บาปกรรมเปล่าๆ ปล่อย โซล่าปัดมือทิพย์ออก ฉันไม่มีทางปล่อยแก ให้มีความสุขอยู่แบบลอยหน้าลอยตาหรอก โซล่าหันหน้ายกมือจับแก้มตัวเอง มองทิพย์ที่ง้างมือตบเธออย่างแรง ก่อนจะบีบแขนโซล่าให้มองหน้าเธอแล้วเหวี่ยงไปหาลูกน้อง ที่ค่อยๆจับท้ายทอยลุกขึ้น จับมันไว้ฉันขอชำระอีแก่นี่ก่อน ทิพย์บอกก่อนหันมาชักปืนจ่อไปทางหญิงชราที่นั่งหอบอยู่กับพื้นระวิดิ้นไปมาโซล่ากระแทกเท้าเหยียบคนที่จับเธออยู่แล้วกระทุ้งศอกใส่ชายฉกรรจ์จนมือหลุดออกจากการจับเธอแล้ววิ่งพรวดพราดไปจับแขนทิพย์ไว้อย่าทำอะไรคุณย่านะถอยไป ทิพย์กระชากแขนโซล่าผลักไปกระแทกกับโต๊ะหญิงชราเบิกตาโตมองโซล่าที่ทรุดตัวลงกุมท้อง คุณโซล่าระวิร้องเสียงลง ทิพย์ปล่อยเดี๋ยวนี้เสียงนั้นหยุดทิพย์ให้ชะงักเธอถอยหลังไปยืนอยู่กับลูกน้องที่รีบปล่อยตัวระวิไอพยุงหญิงชราขึ้นมองหน้าทิพย์ก่อนคนอื่นๆจะวิ่งมาพร้อมบอดี้การ์ด คุณร้ายกาจเกินไปแล้วนะไอซ์สบถใส่เธอ ไอซ์ฉันรักคุณนะมาอยู่กับทิพย์เถอะ ทิพย์มองอย่างอาลัยอาวรณ์บอดี้การ์ดจับตัวคุมลูกน้องเธอไว้เนมโผล่เข้ามาพร้อมกับเฟย์และคาไลระวิรีบวิ่งไปดูโซล่าพอเถอะคุณทิพย์หยุดสักทีเนมเอ่ยปากบอกคุณไอซ์ ระวิลองลั่นจับมือโซล่าไอซ์หันขวับตามเสียงที่เรียกเขาเมื่อเขาเห็นโซล่าที่นอนกุมท้องกัดริมฝีปากสิ่งนั้นสามารถเรียกทุกสายตาให้มองตามเป็นตาเดียว โซล่าไอวิ่งไปหาโซล่าทันทีแล้วนั่งลงโอบกอดเธอ รักมันมากใช่ไหมดีตายกันให้หมดนี่แหละทิพย์จ่อปืนมาทางพวกเขาที่มองอย่างตกใจทุกอย่างหยุดนิ่งเนมก้าวเข้าไปหาทิพย์ช้าๆ เอาปืนลงเถอะทิพย์ ไม่อย่าเข้ามา ทิพย์เหลือบมองโซล่าที่อาการเริ่มแย่บวกกับความห่วงใยที่ไอมอบให้หญิงตรงหน้าทำให้เธอยิ่งโมโหมากขึ้นคาไลก้าวขาย่องไปทางด้านหลังแต่ยังไม่ทันได้จู่โจมรถกระบะก็พุ่งชนร่างของทิพย์ถลาลงกับพื้นทิพย์ เนมวิ่งเข้าไปรับร่างเธอริมฝีปากของทิพย์กระอักเลือดหลังจากการโดนกระแทกไอรีบช้อนตัวโซล่าอุ้มไปขึ้นรถกระบะทันทีระวิมองทุกอย่างที่เกิดขึ้นรวดเร็วอย่างไม่ทันตั้งตัวมองเนมโอบกอดทิพย์ร้องไห้อาลัยอาวรณ์ เจ็ดเดือนต่อมาที่บ้านจรัญทรัพย์ ไอซ์สวมเนคไทเข้าสูทสีเทาเดินออกมาจากห้องนอนเช่นเดียวกับโอ๊คที่ถือกระเป๋าออกจากห้องทั้งสองกำลังลงบันไดมาด้านล่าง ผ่านมานานแล้วนะ ไม่รู้คุณพ่อไปทำอะไรที่ไร่องุ่น ไอซ์เดินเข้ามาตบบ่าไอซ์เบาๆไอซ์ที่อมยิ้มบางๆส่ายหน้าไปมา พักผ่อนมั่งผมว่าโซล่าคลอดเมื่อไหร่จะกลับไปถาวร ไอซ์บอกพร้อมมองโซล่าที่ตอนนี้ท้องแก่ใกล้คลอดแล้วเธอถูกพยุงโดยแม่ของเธอและลวิที่คอยดูแล หญิงชรายืนอยู่ที่หน้าประตูเพื่อรอส่งสองหนุ่มไปทำงาน ไป ไปทำงานได้แล้ว สุรีมองหน้าสองหนุ่มที่ลงมา ครับ คุณย่า โอ๊กโอบกอดหญิงชราก่อนมองไอซ์ที่เข้าไปหอมแก้มโซล่าด้วยรอยยิ้มหวาน อย่าดื้อนะลูกพ่อ ไอซ์ลูบท้องโซล่าสายตาเจ้าเล่ห์ คุณไอซ์แล้วก็ โอ๊ย เจ็บ โซล่าจับท้อง เซชนอกไอซ์ที่ประคองไว้ทัน จะคลอดแล้วสินะ แม่ของโซล่าบอกก่อนสังเกตเห็นน้ำใสๆไหลลงมาตามขา น่าจะเจ็บท้องค่ะ โอ๊ย โซล่าแหกปากลั่น ทำทุกคนตื่นตระหนก เช่นเดียวกับการดาที่เพิ่งเข้ามาเห็น เธอถึงกับตกใจ รถไปโรงพยาบาล ไอรีบอุ้มโซล่าไปขึ้นรถทันที แล้วรีบขับออกไป ทุกคนรีบขึ้นรถตามไปโรงพยาบาลเช่นกันโรง